PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับนักเตะซาสซูโอโลที่ถูกขายออกไปด้วยราคาแพงที่สุด อันดับที่ ห้า สเตฟานโน เซนซี ยี่สิบห้า ล้านยูโร สเตฟานโน เซนซี ย้ายมาร่วมทีมซาสซูโอโลเมื่อปี สองพันสิบหก โดยย้ายมาจากเชเซนาสโมสรในเซเรียบีสำหรับมิดฟิลด์ชาวอิตาลีรายนี้ ได้ลงเล่นเกมซีเรียอาครั้งแรกกับซาสซูโอโลในเกมนัดเปิดสนามของเซเรียอาซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด สำหรับสเตฟานเซนซีอยู่ค้าแข่งกับซาสซูโอโล สาม ซีซั่น และได้ลงเล่นไป หกสิบแปด เกมในทุกรายการ ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า อินเตอร์มิลานจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเซนซี่มาใช้งาน หนึ่ง ซีซั่นพ่วงโดยออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบห้า ล้านยูโร และในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ทีมงูใหญ่ก็ได้ใช้ออปชั่นซื้อขาดในที่สุด ส่วนผลงานกับทีมงูใหญ่ สเตฟานโน เซนซี ได้ลงเล่นไป ห้าสิบสาม เกมในทุกรายการ พร้อมมีส่วนร่วมในการช่วยให้อินเตอร์มิลานคว้าแชมป์เซเรียอาในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับที่ สี่ ฮาเมด ตาเล่ ยี่สิบห้า ล้านยูโร ฮาเมด ตาเล่ คือแนวรุกชาวไอวอรี่โคสต์ที่ย้ายมายังประเทศอิตาลี เมื่อตอนอายุราวๆ สิบห้า ปี ก่อนที่จะได้เซ็นสัญญาเข้ารวมทีมเยาวชนของเอมโปลีเมื่อปี สองพันสิบห้า ฮาเมด ตาเล่ ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมซีเรียบีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่ในซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ตาเล่จะยึดตัวหลักของทีมได้สำเร็จและในตลาดซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า ซาสซูโอโล จะได้ให้ความสนใจฮาเมด ตาเล่ ก่อนจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวมาใช้งาน สอง ซีซั่น และได้ย้ายมาร่วมทีมแบบถาวร เมื่อสัญญายืมตัวสิ้นสุดลง ส่วนผลงานในช่วงที่ลงเล่นให้กับซาสซูโอโล ฮาเมด ตาเล่ ก็ถือเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีม โดยลงเล่นไปมากถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เกม ยิงไป สิบแปด ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ส่วนการย้ายทีมของฮาเมด ตาเล่ เริ่มต้นเมื่อตลาดเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม โดยเป็นทางบอร์นมัธยื่นข้อเสนอยืมตัวมาใช้งานครึ่งซีซั่น และในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ตาเล่จะย้ายมาร่วมทีมบอร์นมัธแบบถาวร โดยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโร อันดับที่ สาม จาโคโม ลัสปาโดลี ยี่สิบห้า ล้านยูโรกองหน้าชาวอิตาลีรายนี้ คือนักเตะเยาวชนของซาสซูโอโล ที่ย้ายเข้าร่วมทีมอะคาเดมี่ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ข้ามมาในปี สองพันสิบเก้า จาโคโม ลัสปาโดลี ได้มีโอกาสลงประเดิมสนามในเกมซีเรียให้กับสโมสร และหลังจากนั้นก็ค่อยๆเติบโต ก่อนจะยึดตัวหลักของทีมได้สำเร็จ สำหรับจาโคโม ลัสปาโดลี ยิงไป สิบแปด ประตูจาก แปดสิบสอง เกม ที่ลงสนามให้กับซาสซูโอโลก่อนที่ในเดือนสิงหาคม สองพั พันยี่สิบสอง นาโปลีจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวลัสปาโดลีมาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งซีซั่นพร้อมออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบห้า ล้านยูโร โดยลัสปาโดลีลงเล่นไป ยี่สิบห้า เกมในลีก มีส่วนช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาในรอบ สามสิบสาม ปีของสโมสร ก่อนที่สุดท้ายแล้วนาโปลีจะเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมแบบถาวรในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโร อันดับที่สอง มานูเอล โลคาเตลลี่ ยี่สิบห้า ล้านยูโร มานูเอล โลคาเตลลี่ เริ่มต้นเส้นทางอาชีพมาจากการเป็นเด็กฝึกของอาตาลันตา ก่อนที่เมื่ออายุครบ สิบเอ็ด ขวบ จะย้ายไปร่วมทีม เอ ซี มิลานเมื่อปี สองพันเก้า มานูเอล โลคาเตลลี่ เดบิวต์นัดแรกในเกมลีกให้กับ เอ ซี มิลาน เมื่อตอนอายุ สิบแปด ปี และหลังจากนั้นก็เริ่มมีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ สำหรับโลคาเตลลี่ ได้ลงสนามให้กับ เอ ซี มิลานไปทั้งหมด หกสิบสาม เกม ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ สองพันสิบแปด มานูเอล โลคาเตลลี่ ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเจนาโร กัตตูโซ เฮดโค้ชของ เอ ซี มิลานและทีมปีศาจแดงดำก็ได้ยืมตัวตีเอมูเอบากาโยโกกองกลางของเชลซีมาใช้งาน และตัดสินใจปล่อยตัวโลคาเตลลี่ไปค้าแข่งกับซาสซูโอโลด้วยสัญญายืมตัว บวกกับออปชั่นซื้อขาดในราคา สิบสอง ล้านยูโร มานูเอล โลคาเตลลี่ทำผลงานได้ดีในช่วงสัญญายืมตัว นั่นจึงทำให้ซาสซูโอโลตัดสินใจใช้ออปชั่นซื้อขาดคว้าตัวมาร่วมทัพแบบถาวร มานูเอล โลคาเตลลี่ถือเป็นนักเตะตัวหลักของโรเบโต เดแซบี เฮดโค้ชของซาสซูโอโลในเวลานั้น และเจ้าตัวก็ได้ลงสนามไปถึง เก้าสิบเก้า เกมในทุกรายการ ซึ่งด้วยฟอร์มมันโดดเด่นทำให้โลคาเตลลี่มีชื่อไปลุยศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ และก็มีส่วนร่วมในการช่วยให้ทัพอัสซูรีคว้าแชมป์ยูโรมาครองได้สำเร็จและเมื่อจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ ยูเวนตุสจะได้ให้ความสนใจมานูเอล โลคาเตลลี่ และยื่นข้อเสนอยืมตัวมาใช้งาน สอง ปี พ่วงโดยออปชั่นบังคับซื้อขาด ยี่สิบห้า ล้านยูโร บวก add-on อีก สิบสองจุดห้า ล้านยูโร ส่วนช่วงเวลาที่มานูเอล โลคาเตลลี่ค้าแข่งกับทีมม้าลาย เขาก็ถือเป็นผู้เล่นตัวหลักในแดนกลางของยูเวนตุส และในตอนนี้ก็ได้ลงเล่นให้กับทัพม้าลายไปแล้วมากกว่า เก้าสิบ เกม อันดับที่หนึ่ง จานลูก้า สคามาก้า สามสิบหก ล้านยูโร จานลูก้า สคามาก้า คือกองหน้าชาวอิตาลีที่ย้ายมาร่วมทีมซาสซูโอโลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยในตอนนั้นย้ายมาจาก พี เอส วี ไอโฮเฟน และในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สคามาก้าจะได้ขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ และกลายเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมในซีซั่นดังกล่าว หลังซัดไป สิบหก ประตูจาก สามสิบหก เกมในซีเรียอา นั่นจึงทำให้เมื่อจบซีซั่นดังกล่าว เวสต์แฮมจะตัดสินใจจ่ายเงินกว่า สามสิบหก ล้านยูโร บวก add-on อีก หก ล้านยูโร กระชากตัวจาลูก้าสคามากา มาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง แต่อย่างไรก็ตาม สคามากาทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ บวกกับยังโดนอาการบาดเจ็บ คอยมาเล่นงานอยู่ตลอด ทำให้ในปีแรกกับทีมขุนค้อน เจ้าตัวยิงได้เพียงแค่ แปด ประตูในทุกรายการ แต่อย่างไรก็ตาม จาลูก้าสคามากา ก็คว้าแชมป์ร่วมกับสโมสรได้ในปีแรก หลังเวสต์แฮม จบซีซั่นด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก และนั่นก็ถือเป็นซีซั่นเดียวที่สคามากาได้ค้าแข้งในเกาะอังกฤษ ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม จะย้ายกลับมาค้าแข้งในอิตาลีกับอตาลันตา ติดตามช่องทางอื่นๆของ PLAYMAKER ทั้งในเพจ Facebook และช่อง TikTok และหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง PLAYMAKER และหากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม เพียงกดปุ่ม Super Thanks เพื่อ donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ